หมดไม่หมด กินพร้อมกันสดๆไปเลยทุกคน <laughs> มา กินเผื่อนะคะ ใครที่ไม่ได้มาเดี๋ยวเจ้อ้อมกินเผื่อนะ อยู่ใกล้ๆก็แวะมาเรียกหน้าร้านได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะ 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 มาจับกล้องให้ยาย อุ้ย สวยมากเลยทุกคน ปาดเนื้อเป็นเนื้อเลย เนื้อเป็นเนื้อนี่คือภาพจริงนะคะ ภาพจริงนะ ภาพจริงไม่ได้ตัดต่อนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สะดวกมาทักแชทสั่งทางเพจร้านได้นะคะ ทางร้านบริการเรียกไลน์แมนจัดส่งให้นะคะ หรือโทรเบอร์ร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง จ้า สวัสดียามเย็นค่ะ ทุกคน สวัสดีนะคะ อยู่ที่ไหนบอกนะคะ อยู่ที่ไหนบอกได้นะ แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ อ่า ทั้ง ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ สองสามสี่ช่องทางเลยนะ ได้หมดเลย นี่คือภาพจริงนะคะ ภาพจริงไลฟ์ให้กันดูสดๆจริงๆนะคะ อันนี้คือไม่ได้ตัดต่อนะ ตัดต่อไม่ไหว memory จะเต็มแล้ว เอากันสดๆนี่แหละทุกคน มา อยู่ใกล้ๆแวะมาเลือกหน้าร้านได้นะคะพ่อค้าแกะออกมาเรื่อยๆนะ ไม่สะดวกมาก็ทักแชทสั่งเหมือนเดิมจ้า อร่อยไม่อร่อย ต้องลอง ป๊าด ฟินขนาดเลยพี่น้องเลย ฟินมากเลย เอฟ ซี หวานมาก
ใครจะเอาแน่นๆแบบนี้
อืม
ใครจะเอา อันนี้ยังว่างอยู่ครับแล้วก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง นะ ตอนนี้เป็น กำลังดีครับกำลังดีไม่นิ่มไม่แข็งนะครับผม นะไม่นิ่มไม่แข็ง สวยๆ
พ่อค้าจัดโปรนะจากแปดเก้าเหลือสี่เก้านะคะ เป็นเนื้อล้วนนะคะ สวัสดีค่ะเจ้อ้อม สวัสดีทุกทุกท่านเลยจ้า เมื่อกี้ฝนตกอย่างแรงเลย ตอนนี้ฝนหยุดแล้วพ่อค้าแวะมาจัดโปรให้แล้วนะคะ
ชิมไว้
จะได้จังค่ะ จะได้อะไรเนาะ <laughs> จะได้อะไรคุณไข่มุก สนครับลูกค้าสนทักแชททางเพจร้านนะคะ หรือโทรเบอร์ร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง นะคะ อันนี้จัดโปรเนื้อล้วนจากปกติขีดละ แปดสิบเก้า วันนี้จัดโปรขีดละ สี่สิบเก้า เฉพาะวันนี้นะคะเผื่อใครเห็นคลิปย้อนหลังอันนี้เป็นคลิปเฉพาะวันนี้นะคะ
ยี่สิบสองครับ
ขึ้นทวิตไหนอีกเนาะขึ้นทวิตที่ยอด เนอะอ่าระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ไม่ให้ปักหมุดอะไรนะ ไม่ให้มาปักหมุดในเพจเจ้อ้อมนะ ปักหมุดคือบล็อกนะคะ
บล็อกเลยครับไม่ต้องบอก
จ้า
บล็อกเลยครับบล็อกเลย ว้ายเราก็พูดเหมือนไปเลย
โอเคนะคะ ผู้ควบคุมเพจเจ้อ้อมอยู่ห้าคนนะคะบล็อกนะคะ ไม่ให้มาปักไม่ให้มาปักหมุดอะไรนะ ทุกคนนะ เราทำมาค้าขายนะ เราทำมาหากินนะ อ๋อ น่าเสียดาย
ต้น
เมื่อสองวันก่อนไปเจอแต่หนุ่มผมยาวไม่เจอเจ้อ้อมค่ะ มาใหม่ค่ะ มาใหม่
อ้อมหาลูกตรงนี้ นี่นี่ อยู่นี่ เล่นลูกข่างกันไหมอยู่หน้าร้านอ่ะ นี่พี่ดูนี่อ้อมไปอ่ะ
กรุงเทพกีฬาค่าส่งเท่าไหร่
ไม่เกินสามร้อยครับ
ข้างหน้าตรงนั้นอ่ะ
ไม่ถึงสามร้อยครับ
อ่าขอที่อยู่ชื่อซอยที่อยู่ชัดเจนส่งไปทาง inbox เดี๋ยวน้องจะ
เช็คได้เลยตอนนี้เช็คได้เลย
เช็คให้นะคะโอ้งามแท้นั่นพี่
เจ็ดร้อยมีทอนครับผมค่าส่งออกเองนะครับผม
อ
เจ็ดร้อยมีทอนครับผม
ื ม
ค่าส่งเก็บปลายทางนะครับ เหมือนที่แม่ค้าทานอยู่เลยครับผม
โลเท่าไหร่ตอนนี้พ่อค้าจัดโปรเนี้ยล้วนจ้าจากขีดละแปดเก้าเหลือขีดละสี่สิบเก้าโลละสี่ร้อยเก้าสิบนะคะครับผม
ที่หลังขึ้นไปหน่อย
โอ้เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
ไม่มาทางนี้ไม่ไม่ไม่ของมันเยอะของมันเยอะมาทางนี้ มาทางนี้
ร้านดูดี
ก็มาเล่นกันอยู่นี่มันของมันเยอะเร็ว ฟังนะฟังนะอย่าเบียดนะ
แล้วออกไป
นะ
เอาแป๊บนึง เอาพิมพ์พิมพ์มาน้องขึ้นเอา
มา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 อีกแล้วมาอีกแล้ว แกะอะไรไวจังมาอีกแล้ว
มานี่มานี่พี่ต้น
นะ
มามา
รีบเลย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  สวัสดีจ้าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับนะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
แค่นี้พอแล้ว
มามานี่มานี่
อันนี้พี่ทีมมาขึ้นลูก
อย่าเสียงดังนะยายไลฟ์สดอยู่นะ
เสียงดังนะไลฟ์สดอยู่นะ
ไปอุ้มขึ้นอ่ะ
โอ้ยฝนหยุดแล้วก็เป็นห้อนเอาเนาะพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นวันนี้เรามาจัดโปรหนีฝนกันจ้า
สีส้มกับสีบั